เห็นแล้ว
ผู้ชายใช่ปะ
สวดซะด้วยเก็บของด้านหน้าด้านหน้าด้านหน้า
อุ้ยชิบหายปืนลั่น
โดนตัวโดนตัวโดนตัว
อยู่ตรงไหนวะ
ตรงนี้ตัวหนึ่งแล้วก็ตรงนี้ตัวหนึ่ง
กูเดินนะกูเดินนะ
เสา
สวย สวยแถวนี้ไปมีตรงไหนวะ
มีบนสะพาน
ได้
บนตึกบน
นะพี่
ค่ะแล้วไหม
ตึกบนตึก
ซ้อมมึงเลย
ตัวนี้ปะที่ยิง ใช่เปล่า
น่าใช่พี่น่าใช่ใต้
ต่อหม้อซ้าย
เออข้างล่าง
สะพานอ่ะ
มือมึงเนี่ย
ไม่กู อยากได้ตรงนั้นก่อน ตรงนั้นก่อนนะ เฮ้ยโดนตัว
สวยเอาแค่นี้ไปแค่นี้
ผมอีกตรง ผมอีกตรง
ข้างหลังขึ้นข้างหลัง
ถอยละ แป๊บนึงถอยละถอยละทูถอยละ ไอ้ทูมึงโดนยัดนะ
รู้เห็นละ
ไอ้กลับไปช่วยเพื่อนเลย ที่ยัดของกูอ่ะ มันตายแล้วใช่ปะ
ดูในซอกนี้หน่อย อุ้ย AN ไอ้แซดเอ้ยหลังเข้าไอ้ ใครวิ่งมา โดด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 มันมี
มีอีกปะ
เอ้ยโดนมีสะพานนู้นนะพี่รถถัง
มันโดด เออเก็บของกันมียาวะตอนนี้
ดูเลยยังไม่ได้เช็คอะ
ไม่มียาเลยวะ
กูเจอละไอ้เหี้ยนี่
พี่ระวังพี่แต่มัน
เจ็บอยู่กูก็เจ็บเหมือนกัน โดน
แตกแตกแตกใต้สะพานแตกตอนนี้
มันจะใต้หลังบอกว่าพี่
ไปหลังไม่ได้กูดักให้อยู่ เออ
สัตว์เอ้ย ยาไม่อยู่ไอ้เหี้ย
พี่
เเพื่อนมันตกเลือดตกแตกเพื่อนมันตกเลือดตกแตก
ที่ผม เยอะ
ขอบคุณครับ เอาละ
แตกแตกแตกไอสัตว์กูลงไปหายามัน
ตัวไหนเนี่ย
กูโดนไอตรงข้ามมายิง
ข้างล่างเหรอ
รอซื้อเหรอมึงไอสัตว์เอาดิเดี๋ยวกูยื้อให้คิดว่าเราดักได้ปะ
ใช่ได้ปะ
เฮ้ยหน้ากู
มา
รถ
เห็นละอยู่
ตีนแตกไอสัตว์
แสดงว่าไอ้ไม่น่าจะตัวเดียวนะ
ของตัวแตก เฮ้ยเคาะกันโหด เฮ้ย นี่ไงสองตัว
สองตัว
แตก
แตกหนึ่งป่ะเหลืออีกหนึ่งป่ะ
แตกหนึ่งเพื่อนมึงช้า แตกสองเก็บของเฮ้ยไปดูรถถังอันนี้หน่อยไปยืนตรงนี้หน่อย
แตกสอง มี
ทันปะทันปะ
ตัวมารีบมาช่วยแบะเลย
วิ่งอยู่ข้างล่างพี่
แล้วก็อยู่บนนู้นด้วยสองตัวล่างสองบนสอง
ไหลผมไม่มียา
แปะไว้แปะไว้แปะไว้
นี้ M4 แล้วกัน
กูวิ่งขึ้นกูวิ่งขึ้นทันปะ
โอ้โหยิงลูกไม่ตาย
จำ
โอ้โหตายกันหมดละ
โดนด้านหลัง
มันตายแล้วมันตายแล้วมันโดนฝั่งนู้นยิงปะ
อยู่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ใช่ใช่
กูเนียนดึงเพื่อนแป๊บนึงกูเนียนดึงเพื่อนแป๊บนึง
โอเค
ดึงไป
ขึ้นพี่
ด้านล่างมันมาด้วยนะ
กูอยู่มุมขวา
ข้างหลังก็มาอีกนะนอกวงมาอีกตัวหนึ่งนะ
อืม
นู่นน่ะเห็นตัวนอกวงปะ
โอเคโอเค โดดลงล่าง
ระวังระวังฝั่งนู้นมีตัวอย่ายืนอย่ายืนอย่ายืนนิ่ง
ชุบเสร็จแล้วก็แคมป์แป๊บนึง เดี๋ยวกูกลับไปขึ้นตึกนี้แล้วกัน
กลับไปขึ้นตึกไป
เราต้องถอยเข้าตึกใช่ปะ
หลังเข้า
พี่หลังเข้าพี่โอ้ผมตายพี่ไป เก็บยาผมได้พี่
เร็ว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  ดึงเพื่อนแป๊บนึงดึงเพื่อนแป๊บนึง
ดึงไปดึงไป
โอ้สามตัวในตึก แห้งว่ะเพื่อน
กูโดนไอ้สัตว์หน้ามืดเลยไอ้เหี้ย
อยู่ขึ้นปะ
หลังเรามาหลังเรามาหลังเรามาไอ้สัตว์
แตก แตก กูแบกสัตว์เลย
โหเสียดายแบบนี้ ตายเสียดาย
เฮ้ย M4 อย่างคม
อยากได้ยัก
มุมนอก
ผมยาพี่
ดึง
ไปเก็บไป
ถ้าไม่ปลอดภัยวิ่งกลับไปหาเพื่อนเลย
เฮ้ยชอบตรงนี้ตรงนี้ดี
เฮ้ย ของมันเยอะเหรอตรงเนี้ย
คือตรงนี้ก็คือแบบว่ามันแคมป์ได้ไงต้นเกมเราแคมป์แล้วดักยิงพวกเดินไปเดินมา
แคมป์ตึกนะ ซ้ายเราที่เต็มแล้วฝั่งนั้น
เห็นแล้วเห็นแล้วแล้ว บอลทางนี้บอล
ไม่ทันได้เลย
อ่า เลยอยู่เลย
โอ้จริงๆว่ะไอสัตว์ต้องยิงหัว
กี่ตัว
แตกแตกแตก ในห้องในห้อง
เดี๋ยวกำลังถอยกลับไป พักหน้าเลยนะ
โดนตรงไหน ตรงไหนยิง
ลงละบีบละ
แตกแตกแตกหมดเลยแตก
สวย
เฮ้ยลงไปแคมป์ลงไปแคมป์ไอ้บอลลงไปหาแปะรถ
เอา
ทางขวาเอาทางขวา แนวนึง โอ้โดนทางซ้าย
โอ้
คือเรารวนกันหมดเลยเรามากันตรงนี้กันหมดอ่ะไม่กระจายอ่ะ
อืม
ก็บูลลี่สุผม
ไอ้สัตว์เอ้ยแม่งต้องเป็นกูตลอดเลยว่ะไอ้เหี้ย
พี่
แล้ว
ได้เต็มวิ่งขึ้นมา
ยาด้วย
ใส่หัวควายไม่จะตายเลยพี่
กี่ตัวเพื่อน
เห็นตัวเดียว
หิว SVD ไอ้สัส อุ้ยเชี่ยหมาโคตรเยอะ
โอ้ เดี๋ยวนะไอ้สัตว์
อ๋อ
นี่
หมาประมาณ 7-8 ตัวเนี่ยถ้ากัดทีเดียวตายเลยเนี่ยคนละที
จบดึงกูคนนึง
ไปไปไป
ผมดึงพี่ผมดึงอยู่
เอ้ย
เมืองเต็ม
ไอ้สัตว์นี่
เอาชุบชุบชุบ
มันยิงมาจากนู่นล็อกให้กูคนนึง
ชุบไป
มันมีมุมนี้มุมนี้ให้
ชุบดิชุบดิ
เดี๋ยวจะยิง
นี่โดนสองทางว่ะ
มึงเก็บยา
แตกแตกแตก วิ่งมานี่เข้าไปข้างใน เฮ้ยไปค้ำบ้านแดงหน่อยบอลข้ามไปเร็วเร็ว
ไอ้สัตว์ airdrop
แตกหนึ่งแตกหนึ่ง